ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญเมื่อผู้นำสูงสุดแห่งอิยิปต์ศาสตราจารย์ดรอาหมัด มูฮัมหมัด อาหมัด อัตตอยิบเยือนประเทศไทย
فأعتقد أن من أصعب الأمور أن يقف متحدث بين أو أمام جمع من العلماء والمفكرين.
ความสัมพันธ์ของไทยอิยิปต์จะเป็นยังไง จะมีข่าวดีอะไรให้เราได้ชื่นใจบ้าง
ถ้าหากว่าเด็กเราต้องการที่จะไปเรียนทางสายกลางไม่สุดโต่งก็อิยิปต์นี่แหละครับ
อืม
ภายในงานมีผู้นำระดับสูง คณาจารย์ ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้นำองค์กร และพี่น้องประชาชนมาต้อนรับเชคอาหมัดกันอย่างคับคั่ง มีการออกบูธกิจกรรม จากองค์กรสำคัญทั้งในแวดวงมุสลิม ระดับประเทศ และระดับนานาชาติ
เป็นงานที่มีความสำคัญความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เนื่องในความสัมพันธ์ครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ที่สำคัญที่สุดก็คือด้านการศึกษาซึ่งมีนักศึกษาไทยตลอดระยะเวลาอันยาวนาน เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมาได้ไปศึกษาอย่างมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงอันดับโลก และมหาวิทยาลัยเก่าแก่
السلام الذي ينشده القرآن الكريم هو السلام أولا بين الناس، ثم بعد ذلك بين الناس وبين العوالم الأخرى. فيما يتعلق بالسلام بين الناس، لم يقتصر القرآن الكريم على أن يبين ضرورة السلام بالنسبة للمسلمين فقط، وإنما كان صريحا وواضحا في بناء حضارته، حضارة المسلمين. الحضارة حضارة إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. هذه نقطة. النقطة الثانية، الأزهر وهو يطبق هذا في العصر في القرن العشرين والواحد والعشرين، نظرنا فإذا فوجدنا أنه هناك سلام ممكن أن نطلق عليه السلام المحلي، وهو السلام الموجود في مصر مثلا، ثم السلام الإقليمي، ثم السلام العالمي. وفعلا بدأنا نطبق هذه الفكرة. بدأنا في مصر بما يسمى الآن بيت العائلة المصرية أو بيت العائلة المصرية. هذه العائلة طبعا معروفة أن نحن في مصر عندنا أو يتكون أو النسيج الاجتماعي الشعبي هو النسيج المكون من المسلمين ومن الأقباط والمسيحيين. فكرنا سويا وأنشأنا هذا البيت، وهو بيت يضم العلماء الأزهر الشريف جنبا إلى جنب مع علماء الكنيسة الأرثوذكسية الكبرى والكنائس الأخرى الموجودة في مصر.
เราคงรู้ถึงมหาวิทยาลัยเก่าแก่ของโลกนะไม่ว่าจะเป็นอัลกอรวียีนหรือว่าอัลอัซฮัรและมหาวิทยาลัยในยุโรปและฝรั่งเศส ซึ่งถือว่าปฐมบทของการศึกษานั้นเริ่มต้นที่ประเทศมุสลิม
อาจารย์ความรู้สึกตอนเป็นศิษย์เก่ากับความรู้สึกตอนนี้ที่เชคมาประเทศไทยอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนที่เราอยู่ที่นู่นเนี่ยเรามีความรู้สึกอย่างหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้เพิ่มมากกว่าการที่เราอยู่ตรงนั้น
ครับ
รู้สึกว่าอัซฮัรเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเราเป็นลูกหลานเขาเขาดูแลเราเนี่ยเหมือนกับลูกหลานของคนอียิปต์
ครับ
โดยเฉพาะในขณะนี้อัซฮัรได้ให้ทุนเราหนึ่งร้อยหกสิบกว่าทุน
อืม
นอกเหนือจากการเรียนศาสนาแล้วก็ยังเรียนสามัญ เรามีเด็กไทยของเราเนี่ยเรียนแพทย์ในมหาวิทยาลัยอัซฮัรแล้วฟรีนะไม่ใช่เสียเงิน
โอ้โเยาวชนที่กำลังสนใจที่กำลังจะเรียนต่อที่อัซฮัรเนี่ยอาจารย์แนะนำอะไร
เรียน อืม อืม ถ้าหากว่าเป็นโรงเรียนที่รับรองวิทยาฐานะกับมหาวิทยาลัยอัซฮัรเนี่ยก็เตรียมตัวได้เลยว่าสำนักจุฬาจะประกาศให้มีการสอบปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้า หรือเด็กที่สอบแล้วไม่ได้รับก็ยังพอที่จะสามารถที่จะทำวีซ่าแล้วก็ไปเรียนต่อค่าใช้จ่ายที่นู่นเนี่ยค่อนข้างถูกผมสนับสนุนว่าถ้าหากว่าเด็กเราต้องการที่จะไปเรียนทางสายกลางไม่สุดโต่งก็อิยิปต์นี่แหละครับ
อืม ครับตอนนี้เราอยู่ที่บูธฮาลาลใช่ไหมมังฮาลาลในผลิตภัณฑ์ต่างๆของประเทศไทยก็คือมาจากกรรมการกลาง
ทางลิขสิทธิ์แล้วก็อำนาจหน้าที่เนี่ยจะเป็นของกรรมการการอิสลามแห่งประเทศไทย ทั้งนี้มันจะมีในส่วนของกรรมการอิสลามประจำจังหวัดให้เป็นผู้ตรวจรับรอง แล้วหลังจากนั้นจะส่งผลการตรวจเนี่ยมาสู่การรับรองของกรรมการการอิสลามประเทศไทย แต่ปัจจุบันนะฮะทางเราได้อัพระบบสู่ระบบออนไลน์
มันต่างจากออฟไลน์ยังไง
เข้าระบบคอมพิวเตอร์ดาวน์โหลดแบบฟอร์มออกมานะครับแล้วก็ดำเนินงานในการปรับปรุงแก้ไขข้อมูลอัปเดตข้อมูลลงไปเสร็จปุ๊บเซฟเป็นไฟล์เอาไว้แล้วก็อัปโหลดลงในระบบคำร้องของผู้ประกอบการก็จะเด้งเข้ามาที่สำนักงานนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจคำร้อง
ระยะเวลาเท่ากัน
ต่างกันครับถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยผู้ประกอบการมีความพร้อมเนี่ยน่าจะไม่เกิน สี่สิบห้า วันทำการก็จะได้ใบรับรองผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์จะถูกแสดงที่เว็บไซต์นี้ทุกผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในเว็บไซต์คือผลิตภัณฑ์ที่มีการรับรอง
อืม ฮาลาลหมดเลยใช่
ในกรณีที่ผลิตภัณฑ์หมดอายุไม่ต่ออายุมันจะถูกปิดกั้นในระบบ
ตอนนี้ผมอยู่กับอิหม่านปาโมนะครับเป็นที่ปรึกษาของธนาคารอิสลามผู้ทรงคุณวุฒิของจุฬาราชมนตรีด้วยนะครับ
ธนาคารอิสลามหรือเรียกสั้นๆว่า iBank เป็นสถาบันการเงินที่ให้บริการไม่มีเรื่องของดอกเบี้ยมาเกี่ยวข้อง เพราะว่าใช้หลักการซื้อขายแล้วก็หลักการหากำไรมาแบ่งปันให้แก่ลูกค้า เพราะฉะนั้น iBank เนี่ยจึงไม่เหมือนธนาคารพาณิชย์อื่นๆ เพราะฉะนั้นสถาบัน iBank เนี่ยพี่น้องมุสลิมน่าที่จะยึดเอาเป็นสถาบันการเงินที่จะทำให้ทรัพย์ของพี่น้องเนี่ยค่อนข้างที่จะใสบริสุทธิ์
เต็มอิ่มสุดๆกับความรู้แรงบันดาลใจและมิตรภาพความเป็นอุควะความเป็นพี่น้องกันภายในงาน
كان بعد كل صلاة يشهد الله على أن على قوله أن العباد، لم يقل المؤمنين ولم يقل المسلمين، وإنما قال أن العباد كلهم إخوة. شكرا لكم، وأعتذر إن كنت قد أطلت عليكم، وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.